สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว สวนสนุกแบบสุดมันนะคะ ปักกิ่ง Universal Studio นะคะ ไปกันเลย จากที่พักพวกเรานะคะ พวกเราก็จะเดินไป สถานี เอ็ม อาร์ ที นะคะ ที่ ใกล้ๆที่พักประมาณ สี่ร้อย ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆ เช้านี้บรรยากาศดีมาก ซึ่งรถไฟ เอ่อ ซึ่ง เอ็ม อาร์ ที พวกเราก็จะขึ้นจากที่พักไปที่ปักกิ่งเลยนะ เอ่อ ปักกิ่ง Universal Studio เลยนะคะ ได้แล้วก็มาถึงเลยนะคะ เป็นสุดสายเลย อลังการมากๆ สำหรับ Universal Beijing Resort นะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงปักกิ่งนะคะ ดูอยู่ที่ย่านถงโจว แล้วก็นับเป็นสวนสนุก Universal Studio แห่งที่ห้าของโลก แล้วก็แห่งที่สามของเอเชีย แล้วก็เป็นแห่งแรกในจีนนะคะ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ไร่เลยทีเดียว ซึ่งก็ใหญ่กว่าสิงคโปร์ประมาณ ห้า เท่าเลยนะคะ แล้วก็มีการแสดงแสงสีเสียงสุดตระการตา แล้วก็การออกแบบก็สะท้อนถึงวัฒนธรรมและก็ความเป็นจีนนะคะ ซึ่งบริเวณด้านหน้านี้ก็จะเป็นห้างนะคะ ช้อปปิ้งมอลล์ของ Universal City Walk นะคะ ก็จะมีร้านค้า มีร้านกาแฟ มีร้านอาหารชื่อดังนะคะ แล้วก็มีโรงภาพยนตร์ขายของที่ระลึก เราก็สามารถมาเดินช้อปปิ้งได้เลยนะคะ
แม่อันนี้คือกังฟูแพนด้า นั่นไงที่เป็นโลก
บริเวณโซน Walk นี่นะคะ จะไม่ได้เสียค่าตั๋ว สามารถเข้ามาเดินได้เรื่อยเลยนะคะ แต่ว่าสินค้าก็ไม่ถูกเท่าไหร่ มีหลากหลายแบรนด์มากเลยนะคะ
ดีนะดี ดีนะมันไม่ใช่
คนที่มาเที่ยวที่นี่ก็จัดเต็มเลยนะคะ ใส่ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ เอ่อ แล้วก็ใส่ชุดแบบต่างๆ เพื่อที่จะมาสนุกสนานที่นี่นะคะ ทุกคนนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีนนะคะ ร้านอาหารร้านค้าก็จะมีเยอะมากนะคะ ก็จะมีทั้ง Cowfish Sushi Burger Bar Red Oven Pizza นะคะ แล้วก็เบเกอรี่มี Jumbo Seafood Restaurant ด้วยนะคะ เยอะแยะมากมาย จุดไฮไลท์ข้างหน้าก็จะเป็นที่ที่ทุกคนมาเช็คอินถ่ายรูปเป็นรูปลูกโลก Universal Studio Beijing นะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะคะ นักท่องเที่ยวจีนเพราะว่าประชากรเยอะมากๆ ที่นี่ก็ตั๋วราคาประมาณผู้ใหญ่ประมาณ พันแปดร้อย นะคะ เด็กก็ประมาณ พันสามร้อย พันสี่ร้อย ตอนนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะมาเช็คตั๋วแล้วนะคะ ก็เข้าคิวยาวกันมาก อย่าลืมพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็พวกเราจองตั๋วออนไลน์ ซึ่งก็จะสะดวกสบายนะคะ ก็คือ trip dot com เราก็จะมาโชว์สแกนตั๋วที่นี่ก็ต้องเข้าคิวนะคะ เขาก็จัดการระบบดีมาก ก็จะใช้พาสปอร์ตเช็ค จะมีเจ้าหน้าที่เช็ค แล้วจากนั้นก็พวกเราก็สามารถเที่ยวล้านลาได้เลย ควรจะอยู่ที่นี่เป็นวันเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งสำหรับเด็กๆแล้วที่นี่ก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ ส่วนพวกเราก็ตื่นตาตื่นใจไปด้วยนะคะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยได้เล่นแบบนี้นะคะ ก็เป็นการสนุกสนานอีกครั้งหนึ่งนะคะของชีวิต
ทำไมต้องวิ่ง รีบไปไหน
There one or two
Huh? Here showing the.
พวกเราก็แวะมาซื้อไก่ย่างนะคะ อร่อยอร่อยก็ไก่ย่างก็ไม่ถูกเลยทีเดียว แพงมากๆ ทุกอย่างสินค้าในนี้ก็จะค่อนข้างแพงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เตรียมขวดน้ำมากันด้วย สำหรับไฮไลท์ของ Universal นะคะ Studio ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด โซนด้วยกันนะคะ ก็คือโซนที่เป็นมินเนี่ยน โซนที่เป็นกังฟูแพนด้า แล้วก็ที่ไกลๆที่เราเห็นนั้นจะเป็นโซน Jurassic World Isla Nublar นะคะ แล้วก็จะมีโซน Transformer แล้วก็มีโซน The Wizarding World of Harry Potter นะคะ แล้วก็ Water World แล้วก็สุดท้ายก็ Hollywood Hollywood Boulevard นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นด่านมินเนี่ยนนะคะ ด่านมินเนี่ยนเจ้าตัวจิ๋วสีเหลืองเล็กน่ารักน่ารัก ทาชิก็มุ่งหน้าไปที่ Fun World นะคะ ดูเครื่องเล่นท่าทางน่าสนุกสนาน พวกเราไป enjoy กันเลย สนุกสนาน พวกเราก็รอคิวที่จะขึ้นเครื่องเล่นนะคะ มาแล้วต่อไปเป็นคิวของพวกเรา ไปกันเลย
Now, now it will go. Now I the cat nicely. So.
ตะกี้แต่ว่านี้
ตะกี้ก็หวาดเสียวได้ที่เลยนะคะ ลุ้นๆ
เรียนว่าตัวไหนล่ะ Very slow.
ไปกันต่อเลย เครื่องเล่นที่สองต่อไป
Oh my god. After
Yeah, down also can go.
ไม่เอาเอาลงหน่อย
ไปต่อกันเลยนะคะเพื่อนๆ ที่เอ่อเครื่องเล่นแต่ละที่เขาก็จะใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าเนื่องจากมีคนที่จะรอคิวเล่นเยอะมากๆ ก็จะรอบละประมาณ ห้า นาที สาม นาทีแป๊บเดียวนะคะ ก็จะเปลี่ยนคิวเรื่อยๆ จากนั้นพวกเราก็ไปที่ Jurassic Park World ไปดูเลยนะคะ
听你的啊，就可能想要吃你。这个时候，你有食物，不，冷静，不，好的好的，他有点兴奋啊，不，来，我们给他上午餐。你气势不够，知道吗？气势不够，来，气势。
Say that people.
哎，冷静，不来，前方，来，后退。你气势不够啊！来，跟上了，跟上了，表现对了，表现对了。好的，那么接下来你要和他亲密接触了，你准备好了吗？来，四组，下一组，下一组来，你好，来，你好，站到垫子上面，好的。我在背后保护你好吗？你这个也有个小笼笼嘛，你就看你个小笼笼，说明你很喜欢看前方，来，摆上一个这个姿势来，来，再好，来，三二一，再见，再见，你好，来。
นั้นพวกจะพวกเราก็ไปตะลุยกันต่อที่ Jurassic Park Adventure ไปกันเลย
มันมีแค่นี้เอง
是前所未有的体验，它将会带您进入恐龙的世界。您和你的家人即将在我们美丽的卢布拉未有的体验，更多不同种类的车门会在您身后落下。请注意，
นี่ก็จะเป็นรถที่พวกเราจะนั่งไป adventure ในป่าใหญ่จูราสสิกนะคะ
技术联网。
欢迎光临侏罗纪世界，一场有着六千五百万年历史的冒险即将在你眼前展开。
安全警报启动。对象：甲楼，威胁。
จากผจญภัยเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็จะออกมาด้านหน้าซึ่งก็จะมีของขายระหว่างทาง ระหว่างทางนี่ถ้ามีเพื่อนๆหิวก็สามารถซื้ออาหารของกินกาแฟเครื่องดื่มได้ แต่ราคาก็แพงมากเหมือนกัน พวกเราก็ไปตะลุยกันต่อนะคะ ไปกันเลย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย